บุ้งไฟจริงๆมือ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกัน อี พี ที่สองทุกคน เจ้าเฮ็ดหยังอันนี้เบาอิ๋วเจ้าเฮ็ดหยังห้อง เอฟ ซี เพิ่นกินข้าวแน่นี่
สวัสดีครับที่บาลังกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เออได้หยังเด้กินน่ะเห็นตำอยู่ปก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 ว่านะเมียเพิ่นเมื่อกี้นี่ก็ได้
โก้เคยไปนี่ปลาปลาแห้งมาจากบ้านเลยนี่
ปลาแห้งเอามาจากบ้าน
น้ำใส
น้ำในกระติก
เอ้าเอาออกมายังไงน้ำกินน้ำบอลซู
พักนั่นกันบ่ได้ซื้อ
ยอดกระถินเก็บเอาในทางทางอย่างมา
เอาอย่างที่กระลวกนะ
บ่ได้ลวกได้ล่างคือ
โอ้โหกินง่ายๆ
แล้วเนี่ยล่าง
กินง่ายๆเนาะเมียก็กินง่ายๆบ่ได้ยากเนาะ
พวกเคยกินยากอีก
อืม
โอ้
เขาบอกคนกินข้าวนี่
เคยกินข้าวกับจำปลาแดกก็ได้
เออข้อยเห็นเจ้ากินอยู่มื้อน่ะข้อยเห็นเจ้ากินอยู่
จะไม่อยู่เลย
จำปลาแดกมาพริกหน่วยหนึ่งฮะเด้ว่าซั่น
มากินซีนแกมากินเนื้อมาอยู่เลย
อืม
แค่นี้ปลาแห้งไปกินมื้อเช้ามื้ออื่นมื้อเช้าจับแต่กระปุกไปกินตอนเช้าเนี่ยไปซื้อมื้ออื่นเช้าไปซื้อ
ซื้อแต่ข้าวเหนียวแหละเนาะ
ซื้อข้าวเหนียวสิบบาท
ข้าวเหนียวสิบบาทนะโอ้
แต่ก็มาเครื่องเยี่ยกระปุกไว้ต้นหนึ่งอย่างนั้นนะ
เขามีกลับเลยทุกคนนี่
ครับ
เอาบอต้นบ่กินน้ำเพิ่นบ่นี่
บอกตอนนี้แล้ว
กินแล้ว
กินแล้วกินแล้วสุกปี
อืม
ชุบแน่น
ต้มมันสุกของเพื่อนเนี่ย
เอาต้มเอานะ
มันคอยห้องเนี่ย
เผาอันครับเผาแล้วมาสุก
ไปยัง
หัวปี
หัวปี
อืม
ปีกล้วย
โอ้
กล้วยต้องกิน
โหก็น่าสิแซ่บไปแบบหนึงอีกได้อันนั้นเป็นผักได้ป่ะนี่
อืมกินแบบนี้เราเองแต่ละมื้อกินแบบนี้
โอ้กินง่ายๆ ทุกคนง่ายๆง่าย
เราต้มไข่คือข้าวมาตั้งแต่กับเมียคนแล้ว
ๆแล้วเซยกินสองคนน่ะได้
งานคือผักมา
โอ้คักอะไรข้าวเหนียวก็เอามาจากบ้านข้าวเหนียวเฮาน่ะ
เออมันนี่คือมาซื้อเนาะหนึ่งมาสุกกันได้เบอร์หนึ่งโมงมาได้หม้ออันเดียวฮะตั้งแต่มาอยู่ห้องนี่ซื้อนะตั้งเดือนละหาเดือนเลยเนาะหมอหมอนี่น้อย
หม้อ
ต้มก็อยู่หัน
อืม
แกงก็อยู่หันทอดก็อยู่หันนึ่งข้าวก็อยู่หันหม้ออันเดียว
ได้เบิด
ในเบิร์ด
โอ้โหหากแต่ว่าสิแบบว่านึ่งข้าวแล้วจึงเฮ็ดแนวกินจังซี่เนาะ
แม่นึ่งข้าวได้เห็นได้กินแบบนี้
เอออืมนี่แบบว่าคู่พ่อเมียทุกคนมาเห็นงานอยู่ไทยนี่แหละพี่น้องชีวิตแรงงานลาวของบ่าวอิวกับแบบว่าคือภายหลายๆคนนั่นแหละบางคนก็บ่ฮู้นะแบบว่าชีวิตหมู่สิแบบว่าเฮ็ดอยู่แบบนี้บ่ใช้ชีวิตแบบนี้บ่อืมแต่สำหรับบ่าวอิวกับเมียเนี่ยคือแบบว่าอยู่ง่ายๆกินง่ายๆเนาะ
ไหน บางคนมามาไทยมาตอนแรกบ่มีหยังผ่าไม่ยังก็บ่มีหยังเลยแล้วว่าว่ามันถูกเลยจากเมื่อบ้านแล้วบัดนี้
เออ
ตอนแรกมันกินแล้ว
เออ
เคยมาตอนแรก
บ่มีหยัง
อันห่มผ้าห่มพื้นหนึ่ง
มูนกระเป๋ามูนเสื้อ
ผ้าห่มหน่วยพื้นหนึ่งหมอนหน่วยหนึ่ง
มูนเสื้อกับเมีย
มูนกระเป๋า
มูนกระเป๋ากับเมีย
มาไทยตอนแรกหาได
มี
กับเมียสองคนหาได
ข่อยจนหาย
ป้าสิว่าลำบากแล้วนะเออคิดเนาะ
ข่อยมาถูกมาเนี่ยข่อยว่า
เออสาดปูแบบนี้ก็บ่มี
ไม่
โอ้โห
นอนพื้นเลย
ข่อยบ่เคยพ้อเนาะ
บ่ได้เคยพ้อแบบนี้เนาะบ้านเฮามันก็มีหมดแล้ว เตรียมพร้อมหมดทุกอย่างแหละแต่ว่าเฮาก็บ่เคยเนาะ
บางคนมาก็ให้อดทนตอนแรกก็บ่สิบ่มีหยังอยู่บนเรื่องเราเก็บทีละหน่อยทีละหน่อยมาซื้อสากซื้อหยังมาใช้ได้
อืมก็คือว่าง่ายๆกินง่ายๆพี่น้องนี่นี่แหละ
เมืองก็สิออกแต่งานเมืองก็เก็บเมือได้ผมเนี่ยผมแบบว่าที่นอนมอนก็เก็บเมือบ้านเฮาได้
อืม
เฮาซื้อไรเฮาซื้อเสียเงินเลยเด้
เสียเงินแล้วเออ
แม่น
ทิปข้าวหน่วยหนึงทุกคนแล้วก็ป่นปลาแห้งน่ะเออเฮ็ดแจ่วปลาแห้งภาษาไทยคนเว้าเพิ่นเว้าเนาะ
แม่น อยู่ไสที่เขาบ่ยังเอามาให้
ยังไม่ใส่ครับเนี่ย
ใช่แล้วอันนี้คือข้าวน้อง
กระติบน้อยๆทุกคนกับเมียเพิ่นก็เป็นคนเฮ็ดกินนึ่งข้าวจังซี่อืมซอยกันนั่นแหละสองคนโอ้นี่แหละทุกคน
ประมาณโลนึงคนนึงข้าวประมาณโลเนาะประมาณครึ่งโลก็มีถ้วยน้อยๆนะถ้วยจำเนี่ย
มาไว้นั่น
อืม
โอ้
ก็คือเจ้าห้าสิบบาทเลย
พอยามกลางเว้นตอนเช้าเฮาก็ไปเฮ็ดงานกินกินอยู่หน้างานจังซี่เนาะ
แม่นซื้อ
ยามเลิกงานมาจังซี่แล้วเฮาเฮ็ดกินจังซี่เนาะ
นี่เขาตัวนี้เขาเอามาจากบ้านเฮากลางเอาไว้ที่ห้อง
โอ้
ไปเอาซื้อกินสิบบาทก็อิ่มแล้วอยู่กินบ่หลายสิบบาทเขา
เอ้าคือสิมากินน้ำพร้อมกินข้าวกินน้ำพร้อมเฮ้ยอือเคยแหละบ่ <laughs> กินละกินข้าวแล้วกินน้ำพร้อมว่าซั่น
เออ
โอ้โหทุกคนนี่แหละชีวิตแรงงานลาวทุกคน
ไปมาตอนแรกให้สู้ๆเด้อ
แบบว่าบอกเนาะแบบว่าคนมาเฮ็ดงานอยู่ไทย
บ่เคยมากอ่ะ
เออเออ
มากกินก่อนมากอ่ะ
ผู้ใดเริ่มต้นมาใหม่จังซี่เนาะ
ให้สู้ๆเพราะว่านิดหน่อยผู้ใหญ่มาตอนแรกอะมันก็สิลำบากนั่นนึงเนาะเพราะว่าเฮายังบ่มีอ่ามันยังกระเจ้าคอยว่าว่าบ่เป็นเนาะ
หึ
บ่เข้าที่เข้าทางว่าซั่นซะ
เฮาเพิ่งจะเริ่มต้นใหม่จังซี่เนาะ
พวกที่ว่าบ่สบายน่ะพวกเป็นงานดู
อืม
แหละ
มาเถอะเมื่อโทรมาหาพ่อแม่อยู่ทางบ้านว่าเออข่อยนั่นบ่สบายมาเฮ็ดงานอยู่ไทยจังซั่นจังซี่เว้านั่น
เห็นเขาน่ะมากรุงเทพมาเถื่อห้าหกปีกะบ่มีเงินเมื่อแล้วก็ว่าให้พ่อแม่ฝากไว้ในบ้านนี่ก็มีได้นั่นก็ได้
โอ้
แม่นมี
เป็นจังไดเด้แนวนั้นก็ยังว่าเห็นอยู่ใน TikTok นะ
ย้ายงานตลอดย้ายงานแล้วไปลิ้นตลอดด้วยซะ
ข่อยก็หาก็เห็นคลิปตัวว่าบ่ต้นเว้าหั่นแหละเนาะ
เออ
ข่อยก็หาก็เห็นคลิปตัวบ่ต้นเว้าหั่นแหละว่าเอออันหมอนั่นในในใน TikTok นะว่าอีหยังหมู่หมอมาเฮ็ดงานอยู่ไทยว่า
อืมอืม
เงินสิมาบ้าน เงินสิกินข้าวก็บ่มี
อืม
พ่อแม่
บางคนก็บ่มีบางคนก็บ่มีว่าแต่ผู้ชายผู้หญิงก็ยังบ่มีอ่ะไปขอขอความช่วยเหลือจากสถานทูตน่ะ
อืม
ถึงเบิ่งเออ
มันน่าอายโพด
มีหลายๆคน
นี่แหละคือว่า
เออ
ว่าบ่มีเงินเนาะ
มันน่าอายเด้
คือกันแหละ
ดิ้นเนาะย้ายงานบ่อยเนาะ
คือคนเบาต้นมาเห็นงานแบบน้ำแข็งตะกี้อ่ะ
อืม
เฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งนี่ไปเฮ็ดอยู่สามมื้อหยุดสี่กินหลายขนาดกินนี่
กินน่ะกินหลาย
คนเดียวกับข้าวสี่ห้าอย่างผู้คนเดียวอ่ะ
โอ้โห
เออ
คือสิมากินหลายแท้
ก็กินหลายแต่งานบ่เฮ็ดบ่เป็นนั่นนั่นบ่มีเงินโทรมายืมบ่ต้นบ่ต้นบ่ให้บ่ต้นซอยเดือนแต่ตอนแรกอ่ะ
เออซอยเหลือตอนแรกแล้ว ให้โอกาสเจ้าแล้ว เจ้าก็บ่บ่รับไว้เนาะ
คนมันคือคน
เพราะว่าตอนเรือลูกบ่ได้เนาะ
โย่ซอยสิซอยซอยเหลือแล้วมันก็สิยามได้บัดนี้กูบ่ต้องให้พ่อกับแบบว่าชีวิตเจ้าของจังซี่นะทุกคนนะ
แม่น
เออ โอ้โหกินหลายเนาะเพิ่นกินหลาย
อืม
<laughs> เพิ่นก็มาเฮ็ดงานกับบ่าวอิ๋วนี่แหละว่ะ
ไป
คนที่ว่าบ่ต้นพามาหั่นแหละ
เออ
มาเฮ็ดงานนำกันนี่แหละว่ะบ่อนเดียวกันนี่แหละว่ะโอ้โหทุกคน
อืม กินหลายขนาดกินน่ะเลาะตลาดสองรอบเออเออเออ
โอ้ผู้นั้นนะผู้นั้นฮะ ผู้ซื้ออุดฮะ
<laughs>
เออ
เออ
เออว่าคนน่ะ
เออ หางานให้แล้วก็เจ้าบ่ค้นคว้าเจ้าบ่อัน
เฮ็ดงานมื้อละเท่าไหร่ห้าร้อยมื้อตอนนั้นมื้อตอนตอนนั้นบ่ฮอดห้าร้อยเนาะสามร้อยห้า
สามร้อยห้าสิบเมื่อก่อนน่ะบ่ทันฮอดห้าร้อยซ้ำ
แต่ว่าเพิ่นกินมื้อละเท่าไหร่
กินจนหมดเงินได้มากินจนหมดมื้อหาใหม่
<laughs>
อืมตอนนี้ก็บ่ต้นก็บล็อกเฟซแล้วตอนนี้
ตายเอาดาบหน้าบ่เพิ่นกินแนวนั้นน่ะ
บ่ต้นบล็อกเฟซแล้วตอนนี้
มื้อนั้นโทรหาว่าอิว
ฮะ
ยืมเงิน
เออ
อืมอยากซื้อเนี่ยจำเป็นไปนั่นอยากอยากใช่ก็อยากไปหาหมู่อยากยืมเงินไปหาหมู่
หาดิ
อืม
บ่มีเงินอาจไปหาหมู่ซื่อๆก็ได้
อืมอยากไปหาหมู่แม่แม่อยากยืมเงินสองสามร้อยพี่บ่มี
โอ้คันมีก็ไผสิไปให้เจ้าบ่แม่นญาติพี่น้องเนาะเจ้าก็เออจนว่าอายุส่ำใดละอายุจักปีละ
สามสิบสอง
สามสิบปลายเนี่ย
สามสิบปลายแล้ว
แม่
อายุมันครึ่งคนแล้วเด้ฮะ
แม่แม่
โอ้โหทุกคน <laughs> อายุครึ่งคนแหละอืม
นั่นเด้
คักๆๆๆก็มีได้คนเฮามันอ่านิสัยใจคอมันบ่คือกันได้แต่ละคนเนาะมีคนดีและคนชั่วได
แม่
<laughs> นี่ทุกคน
นั่นนั่นแหละ
เขาบ่อายเนาะ
อืมโอ้ยบางคนคนก็บ่อายได้เฮ้ย
มันว่าบ่มีเลิกก็ได้โทรมาเลิกอ่ะ
เออ
บ่มี อยากยืมเงินไปหาหมู่เท่าไหร่สองร้อย
เออส่ำสองร้อยน่ะก็บ่มี
จำเป็นอยู่จำเป็นไปหาหมู่เนาะ
จำเป็นไปหาหมู่โอ้
จำเป็นอยู่
เขาว่าบ่มีเงินซื้อข้าวจั่งซั้นจั่งซี้ก็ยังว่าอยู่ได้ไปหาหมู่ไปเฮ็ดหยังคันเจ้าบ่มีเงินแม่นบ่ล่ะข้อยน่ะต้องถามเหตุผลซะก่อนเด้อคันข้อยเด้
ไอ้ว่าไปหยังเด้
อืม อือๆๆๆ
เงินสองร้อยยังบ่มีเนาะ โพด
แม่นก็แบบว่าให้เป็นแรงบันดาลใจกับแบบว่าแรงงานลาวหลายๆคนจั่งซี้พี่น้องมาเฮ็ดงานอยู่ไทยจั่งซี้เนี่ยก็คือเบิ่งเอาชีวิตบ่าวอิ๋วเบิ่งชีวิตบ่าวอิ๋วเป็นตัวอย่างกับแฟนเพิ่นนี่แหละพี่น้องชีวิตบ่าวอิ๋วชีวิตสาวมุ้ยจั่งซี้เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเพิ่นกินอยู่จั่งใดเพิ่นใช้ชีวิตแบบใดจั่งซี้พี่น้องอันนี้คือบ่าวหลั่งตามติดชีวิตแรงงานลาวจั่งนี้พี่น้องนะเออคนมาเฮ็ดงานอยู่ไทยก็คือเพิ่นใช้ชีวิตแบบนี้ทุกคน
กินแบบนี้
แบบนี้เพิ่นกินแบบนี้เพิ่นก็มีความสุขแหละบ่าวต้น
กินแบบนี้นี่มีเงินแน่นอนนี่
เออกินแบบนี้เพิ่นก็มีความสุขแหละเพิ่น
วิธีกิน ต้องกินหรูอยู่แพงดอกบางคนก็กินประหยัดแท้นี่บางคนก็กินประหยัดแท้
เออบางคนเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ไดกินประหยัดแท้เงินเก็บไปไว้ไสอ่า
เออกินประหยัดแท้ ประหยัดเพื่อตัวเองประหยัดเพื่อกุ้มตนเองเข้าใจบ่ประหยัดที่แบบว่า
อื ม
เราบ่ต้องยืมเงินคนอื่นน่ะเวลาเดือดร้อนน่ะ
อืม
ประหยัดไว้ตรงนี้
อืมๆๆอิ่มแล้ว
กินอันนี้ก็อิ่มคือกันน่ะ อืม
ใส่ท้องคือกันน่ะ
อืม
โอ
เราก็
้
แนวดีๆเราก็โดนๆก็กินเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นๆ
คืออาหารที่แซ่บน่ะเป็นบ่ได้แม่นว่ามีประโยชน์ได้ทุกคนมีประโยชน์ก็คือผักนี่
อืม
กินผักกินหญ้า
อืม
นี่คือมีประโยชน์ต่อต่อสุขภาพ
เรื่องเรื่อง
น่ะอิ่มแล้วบัดนี้
โดยเรื่อง
กินข้าวบ่หมดซ้ำอืม เว้าลาวอีกได้หั่นโดยว่าซั่นเออเว้าลาวอีกได้หั่นเนาะอ่ามื้อนี้อ่า เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาว่าเออหั่นให้บ่าวหลั่งเว้าไทยแหน่ว่าซั่นเนาะคนเบิ่งก็มีแต่พี่น้องฝั่งไทยเฮาเบิ่งก็
แม่น
บ่าวหลั่งก็เว้าไทยบ่แข็งพี่น้องเว้าไทยบ่เก่งปานใดก็ย้านเว้าไทยแล้วแกมลาว เอฟ ซี เพิ่นสิหัวเราะแล้วเนาะ <laughs> เว้าไทยไปก็แต่ตกลาวแน่ตกไทยแน่ครึ่งกันนั่นแล้วก็บ่าวอิ๋วเพิ่นเว้าไทยมื้อนี้พี่น้องนะเพิ่นเว้าไทยก็ถือว่าเพิ่นเว้าเก่งอยู่ไดทุกคนเพิ่นมาเฮ็ดงานก่อนบ่าวหลั่งเนาะเพิ่นมาไทยก่อนบ่าวหลั่งอีก
ผมก็พูดได้นิดหน่อยครับ
เออพูดได้นิดหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่าอืม
ข่อยหันเมื่อบ้าน
หืม
แล้วมาเว้าไทยคือแบบเกิดกะกะเด้
เออ
เว้ากับลูกค้านะ
เออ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 เมื่อบ้านนะบ้านเฮากับเออเนาะเฮาเจ้าข่อยจะสิเว้าลาว
ไปเอาปิ้นหูปไปแป๊บนึงตัวขวบก่อน
ไปเป็นฮูปอืม
หมอแล้วมาหักก่อน
อ่า
โทรได้บ่
ก็ถือว่าอิ่มแล้วอิ่มแล้วเบาอิวก็อิ่มแล้วทุกคนนะสำหรับคลิปนี้เบาลังกาซีจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เนาะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้แรงงานลาวแบบเฮาๆหลายๆคนจังซี่นะทุกคนนะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับปอต้นสวัสดีครับสมุยสวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าวอิวสวัสดีครับผม สวัสดีครับ